พี่ๆ น้ำในสระกะครึ่งสระแล้วนะคะ แสดงว่าฝนทางนี้จะดีกว่าทางบ้านพ่อใหญ่จ้า ต้นอินทผลัมหลังบ้านอ้วนแฮงจ้ะ อ้วนตุ๊กปุ๊เลย พี่ๆ หลังบ้านได้สระโครงการอีกหน่วยหนึ่งนะคะ 2,500 บาท โอ้ย โยดเบิดละ <laughs> เออ โยดหมดแล้วค่ะ โยดหมดแล้ว โยดภาษาอีสานแปลว่ามันเหนื่อยนะ <laughs> ทลายลงเบิดแล้วจ้า พี่ๆ เบิ่งแน่ มันเป็นดินทรายนะคะ ด้านบนกะ ซ้ำน้ำสิเต็ม กว่าน้ำจะเต็มนี่หลังบ้านว่ามันน่าจะแบบไปหลายเติบอยู่นะคะ ก็อาจจะเหลือหนองบ่เลิกเท่าที่ควร ฝนดีกว่าทางบ้านพ่อใหญ่เด้อจ้ะ มันมีน้ำหงจะเลาะจะแหละอยู่ บ้านพ่อใหญ่แห้งคุ้มๆ อยู่ พ่อใหญ่ต้องปรับปรุงตัวเองนะ เดี๋ยวเขาจะสิว่าฝนแรงเนาะ ฝนแรงเนาะ พ่อใหญ่ คิดว่าเด้อเนาะ มันทางนี้มันเตี้ยเนาะ อันนี้คือหนองของแอดนัดนะคะ ตัวนั้น ตัวนี้ของแอดกาพาไปนะคะ ที่ดินที่ดอนก็ปรับเปลี่ยนสภาพไปตามวัตถุประสงค์เนาะจ้ะ ตอนนี้
เฮ็ดมันเสมอกันเรียบร้อย มันเฮ็ดมันก็สิปลูกอันนี้ได้
อันนี้บ่ค่อยโยดปานใดนะคะ เพราะว่าดินเนี่ยเป็นดินเหนียวกว่า ไปพ่อใหญ่ ย่างลงไปพุ้น ซอยหัวปีให้หลังบ้านนะ เดี๋ยวสิหาว่าหลังบ้านใช้งานบ่คุ้มค่า ลูกจ้างหลังบ้าน <laughs> ละ 24 ชั่วโมง พ่อใหญ่บอกว่าความสูงของน้ำอาจจะเพียงเอวเท่าเอวแล้วพ่อใหญ่ลงวัดเบิ่งกันนะจ๊ะ
นะ
เอาคือว่าจังซั่นบ่นะว่าซั่น
มันมาบาดเลยมาบาด
<laughs> ยอมรับอีกว่าเจ้าของบ้า เห็นว่าฉันบ้าฉันก็ไม่ได้บ้าขนาดนั้นนะพ่อใหญ่อะ ว้าวใหญ่มาก โอ้ นี่พ่อคุณพ่อหลังบ้านนะคะ จะเดินสำรวจทุกสิ่งทุกอย่าง
ทำให้หลายอันอยู่ได้แต่อันหนึ่งอยู่นะมันน่าจะเป็นต้น
ที่เป็น ที่เป็นของลูก นี่คือคุณพ่อ
อุ้ยไปเลย
ปียักษ์
ไปเลยไปเลย
หนึ่งสองสามโอ้ใหญ่มาก
เอาเสีย
วางไว้ก่อนครับ ทางนี้ทางนี้พ่อใหญ่หัวใหญ่มากมาทางนี้ เดี๋ยวคุณพ่อก็เอามาค้ำอีก
ฝนตกนี่แสดงว่าฝนตกวันวันแห้ง
แมนอันนี้บนสุดเดี๋ยวพ่อใหญ่บนสุดบนสุด ตัวนี้ยังไม่ได้พี่
อ้าวมันจุด
ๆเดี๋ยวแกก็ต้องหามาค้ำอีกแหละ คุณพ่อไผ่บงหวานเพชรน้ำผึ้งของหลังบ้านได้หน่อแรกแล้วนะคะ หน่อบักใหญ่เลย เดี๋ยวรอบหน้าหลังบ้านต้องเอามูลขี้วัวมูลปุ๋ยคอกมาใส่ให้แล้วหวีเล็กก็ได้ไม้ค้ำเล็กนะคะ อันนี้ก็คุณพ่อเอามาค้ำให้ อันไม้ค้ำกล้วย สั่งตรงมาจากร้านวัสดุก่อสร้าง เอาไปแจกนะคะพี่ๆแจกชาวบ้าน พี่ๆเฮ็ดอะไรยังเนาะนี่เห็ดกินไม่ได้แน่นอนเลยเป็นตาแสบเถอะพี่ๆหน้าตามันเหมือนเห็ดบดเลยคือดอกกระนุ่มดีต่างหากนะพี่ๆนะเป็นตะเกียงแสบตัวละ <laughs> พี่ๆเบิ่งเห็ดเพาะจ้ะเพาะนี่อันนี้น่าจะแบบแห้งก่อนนะคะ แห้งก่อนจะแก่ ตัวนี้นี่สิแม่นไว้นี่แล้วนะคะ ให้เพิ่นแตกเป็นสปอร์ปีหน้าจะได้มีเยอะๆนะคะ เอาไว้ให้เป็นเชื้อหลายๆนะคะ ดูเพาะฝ้าย เพาะฝ้ายค่ะ เพาะฝ้าย มาเบิ่งกันว่าแก่หรือยังนะคะ แก่หรืออ่อน ว้าว พี่ๆ อ่อนจ้า ว้าว พี่ๆ เพาะฝ้าย เพาะฝ้ายค่ะ เพาะฝ้าย เพาะฝ้าย ว้าว แกะ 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 กังฟู ช่วยหาหน่อยได้ไหม อึ๊บ อึ๊บ ฝ้ายหรือหนัง บ่แน่ใจ หนังมั้งคะพี่ๆ โอ้โห ดอกใหญ่มาก เอาไปแกงค่ะ ไปแกง